การทดสอบ 5-Hydroxyindoleacetic Acid กรด 5-Hydroxyindoleacetic Acid เป็นหลักของซีโรโทนินในการวิเคราะห์ทางเคมีของปัสสาวะตัวอย่าง 5-HIAA จะใช้เพื่อกำหนดระดับซีโรโทนิน เป็นการทดสอบการเก็บปัสสาวะ 24 ชั่วโมง ในร่างกาย การทดสอบนี้จะใช้ในการช่วยตรวจสอบเนื้องอกคาร์ซินอยด์หรือเนื้องอกในทางเดินอาหาร เช่นเดียวกับเนื้องอกต่อมไร้ท่อ และบางเงื่อนไขทางการแพทย์อื่น ๆ การเตรียมการสำหรับการทดสอบ สารซีโรโทนินทำหน้าที่เกี่ยวกับการแสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก และควบคุมวงจรการนอนหลับ โดยหยุดการกินอาหารที่มีฮอร์โมนซีโรโทนินเป็นเวลา 3 วัน ก่อนที่จะมีการทดสอบ เช่น ลูกพลัม สับปะรด กล้วย มะเขือ มะเขือเทศ อะโวคาโด วอลนัท กล้วยหักมุก กีวี และพีแคน เป็นต้น ยาที่เกี่ยวกับการทดสอบควรที่จะจัดขึ้นเป็นเวลาหลายวันก่อนที่จะมีการทดสอบ และสอบถามจากผู้ดูแลว่าที่จัดขึ้นต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ มาตรฐานการวินิจฉัย 3-15 มิลลิกรัมต่อ 24 ชั่วโมง ในระดับเพศหญิงมักจะต่ำกว่าในระดับเพศชาย สำหรับการค้นพบช่วงปกติอาจแตกต่างกันระหว่างห้องปฏิบัติการที่แตกต่างกันของโรงพยาบาล คุณควรตรวจสอบกับแพทย์ของคุณหลังจากที่มีแล็บงานหรือการทดสอบอื่น ๆ ที่ได้กล่าวถึงความหมายของผลการทดสอบของคุณ และไม่ว่าค่าของคุณจะถือว่าอยู่ในขอบเขตปกติ ความหมายของการทดสอบ การดูแลผู้ป่วยของคุณ รวมถึงผลการทดสอบกับคุณ การหารือเกี่ยวกับความสำคัญ และความหมายของผลการค้นหาของคุณเช่นเดียวกับการเลือกในการรักษา และความจำเป็นในการทดสอบเพิ่มเติมในกรณีที่จำเป็น ผลการทดสอบที่ได้รับคือความรับผิดชอบของคุณ เพื่อให้ได้ผลการทดสอบของคุณ สอบถามแผนกห้องปฏิบัติการ หรือดำเนินการทดสอบเวลาและวิธีการที่คุณจะได้รับผลการทดสอบของคุณ ผู้จัดทำ นางสาว Kannika Kumphong เลขที่ 4 รุ่นที่ 22 นักศึกษาพยาบาลศาสตรบัณฑิตชั้นปีที่ 2 ขอบคุณค่ะ